วันนี้เราก็จะมาทำโครงโซล่าเซลล์กันนะครับ โครงนี้ใช้สำหรับสองแผ่นนะครับ เสาหน้าสูงอยู่ที่เมตรห้าสิบนะครับ เสาข้างหลังสูงเมตรเจ็ดสิบนะครับ ความกว้างนะครับ กว้างและยาวยาวอยู่ที่ เมตรแปดสิบกับสองเมตรยี่สิบนะครับ กว้างก็ เมตรห้าสิบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กกาวาไนท์ทั้งหมดนะครับ เป็นเหล็กกล่อง สองคูณหนึ่งนะครับ กับ เหล็กกล่องหนึ่งคูณหนึ่งนิ้ว ใช้แบบงบงบประหยัดนะครับ ฐานข้างล่างผมก็จะออกเป็นสี่มุมเลยนะครับ แล้ว ตีนก็จะใส่เพจนะครับ แล้วก็ยึดกับปูน